สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือเหรียญ 2 บาทสีเงินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ ที่กรมธนารักษ์จะเรียกเก็บคืนทั้งหมด เพราะว่ามันออกมาสับสนกับเหรียญบาทสีเงินครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ครับที่ออกมาเขาจะเรียกคืนครับทั้งหมดครับ สอง บาท รู้สึกว่าจะผลิตที่ สี่ ล้านเหรียญครับ แต่ข้อมูลจริงๆแล้ว เขาผลิต หกสิบ ล้านเหรียญครับ แต่ไม่แน่ใจครับว่า ข้อมูลไหนมันจะตรงหรือชัดเจนกันแน่ ผมก็เลยให้ท่านผู้ชมดูครับ ผมเจออยู่สาม สามเหรียญครับ ก็ แต่ถ้าไปดูหลายๆที่ก็ เจออยู่เยอะอยู่ ก็ขอฝากด้วยนะครับว่าจะชมกันยังไงครับ ติเตียนกันได้นะครับ สวัสดีครับ